สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นๆนะคะ คันที่สองขึ้นรถขนส่งเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้รถแทรกเตอร์ยันม่าเจ็ดสิบสองแรง อุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าใหม่ และผานบุกเบิกใหม่จาก แอล ซี เอส นะคะ เตรียมจะส่งกันนะคะ พี่ต้องกำลังขึ้นสินค้าเนาะสำหรับคันนี้ค่ะ ปลายทางที่บ้านเขาค้อนะคะ อำเภอเขาค้อเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ คุณพี่ผกามาศและครอบครัวไว้วางใจโอนจองสินค้าเอาไว้สำหรับตัวนี้ แทรกเตอร์ยันม่าเจ็ดสิบสองแรง อี เอฟ เจ็ดสองห้า ที ใบมีดใหม่และผานบุกเบิกใหม่ ปลายทางที่บ้านเขาค้อ วันพรุ่งนี้ สิบสี่ มิถุนารอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลยนะคะ ขอบพระคุณความไว้วางใจจากคุณลูกค้าเมืองเพชรบูรณ์มากๆ โอนจองสินค้าออนไลน์ไว้ คุณลูกค้าท่านใดที่มองหาแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านเราอยู่กำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถโอนจองสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ